นางสาวพัชรีคำหนักก็ระบุนะคะว่าการขัดขวางการเลือกตั้งของม็อบประชาธิปัตย์เป็นการต่อสู้ทางการเมืองที่ต่อเนื่องมาจากการรัฐประหารของฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งมีความเป็นไปได้นะคะว่าที่จะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นค่ะ นางสาวพัชรีคำหนักสมาชิกองค์กรเลี้ยวซ้ายให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว DNN ค่ะว่าการเคลื่อนไหวของม็อบประชาธิปัตย์ในห้วงเวลานี้เป็นการต่อสู้ทางการเมืองของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ไม่ยอมรับกติกาประชาธิปไตยที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่การรัฐประหารปี 2549 ซึ่งข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปและสภาประชาชนเป็นเพียงข้ออ้างในการล้มการเลือกตั้งเท่านั้น เนื่องจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เป็นพรรคการเมืองตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งในการเลือกตั้งทั่วไปได้จึงต้องเล่นการเมืองนอกระบบรัฐสภาแทน นางสาวพัชรีมองนะคะว่ายังมีความเป็นไปได้ที่จะไม่มีการเลือกตั้งหรืออาจมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเพราะยุทธศาสตร์ของม็อบประชาธิปัตย์และเครือข่ายพลังอนุรักษ์นิยมชัดเจนค่ะว่าจะพยายามขัดขวางการเลือกตั้งอย่างเต็มที่ทุกวิถีทางและการชุมนุมก็มีแนวโน้มที่จะมีความรุนแรงขึ้น
เราดูปัจจัยบางประการก็คือเรื่องพลังอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันก็สนับสนุนสถาบันกองทัพเพราะเราไม่เคยเชื่อใจกองทัพที่พยายามหาทางแทรกแซงทางการเมืองกสม.องค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นะก็คือไม่ได้ออกมาปกป้องว่า เลือกตั้งที่จะถึงเนี่ยมันเป็นสิทธิของพลเมืองที่ ม็อบสุเทพต้องเคารพต่อการ สิทธิของการเลือกตั้งด้วยเขาก็ไม่ทำอะไร ขบวนการตรงนี้คือก็เป็นขบวนการที่ต่อเนื่องจากเมื่อรัฐประหารซึ่งเป็นขบวนการสนับสนุนการ โค่นล้ม รัฐบาลอดีตพรรคไทยรักไทยหรือคุณทักษิณชินวัตรนั่นเอง
นางสาวพัชรีกล่าวด้วยนะคะว่าที่ผ่านมารัฐบาลพิสูจน์ตัวเองได้ว่าต้องการประคองสถานการณ์ไปสู่การเลือกตั้งให้ได้และไม่ต้องการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมในขณะที่ฝ่ายม็อบประชาธิปัตย์ต้องการความรุนแรงเพื่อให้การเลือกตั้งเกิดขึ้น ส่วนคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.สามารถดำเนินการจัดการเลือกตั้งได้จากการสนับสนุนจากตำรวจแต่ไม่ควรใช้ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือมาดูแลการเลือกตั้งเพราะสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นค่ะ
พยายามปกป้องให้มีการเลือกตั้ง ในวันที่2 กุมภาที่เห็นอยู่นะคะ ก็พยายามที่จะรณรงค์ให้มีการเลือกตั้งตรงนี้แต่ว่า ส่วนมาตรการที่จะจัดการอย่างเช่นว่าเอาพรบ ความมั่นคงหรือพรกฉุกเฉินมาใช้เนี่ยก็ ในที่ว่ารัฐบาลรักษาการนี่คงจะ ลำบากเพราะว่ามันต้องรับผิดชอบสูงกับการเสียชีวิตหากมีการปราบปรามที่มีผู้เสียชีวิตตรงนี้แล้วก็คิดว่านายก รักษาการตอนนี้คือ คงไม่ต้องการที่จะมือเปื้อนเลือด อย่างที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยม็อบสุเทพเนี่ยต้องการนะคะ
นางสาวพัชรีเสนอนะคะว่าท่ามกลางกระแสสูงของการเลือกตั้งทั่วไปฝ่ายประชาธิปไตยโดยเฉพาะนักเคลื่อนไหวทางสังคมควรต่อยอดประเด็นเรื่องประชาธิปไตยให้มากขึ้นอาทิการเปิดประเด็นให้ประชาชนเลือกตั้งตามสถานประกอบการหรือเลือกสสในเขตพื้นที่ที่ตัวเองทำงานตามที่สหภาพแรงงานหลายแห่งเคยนำเสนอหรือประเด็นอื่นๆที่ผลักสังคมให้เดินไปข้างหน้าและเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นค่ะ